วันนี้เราจะมาชวนคุยกันว่า Entrepreneur คืออะไรกันแน่ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Marketing from Home นะครับ Hashtag เอ็ม เอฟ เอช Entrepreneur หรือ Entrepreneurial Mind คำนี้คนไทยอาจจะได้ยินกันบ่อยครั้งนะครับ แต่ว่าบางทีอาจจะงงว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรนะครับ ส่วนใหญ่ เราจะแปลคำว่า entrepreneur ประมาณว่าผู้ประกอบการนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในความคิดเห็นส่วนตัวที่ ทางฝั่งอเมริกันเนี่ยเขาใช้คำว่า entrepreneur เนี่ย ใน ความหมายที่แข็งแรงกว่าคำว่าผู้ประกอบการที่คนไทยแปลนะครับ อาจจะหมายถึง ผู้ประกอบการหรือคนที่บริหารธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแบบนี้ครับ เขาถึงจะเรียกว่า entrepreneur นะครับ คือไม่ใช่ เจ้าของร้านอะไรแบบนี้ ถ้าในมุมมองไทยอาจจะเป็นแค่เจ้าของร้านหรือคนขายของทั่วไปครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ในฝั่งอเมริกันเนี่ยเขาใช้คำว่า entrepreneur เนี่ยในความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นครับ เขาเรียกว่ามีเกียรติและให้คุณค่ามากกว่านั้น ใครๆก็อยากเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าของไทยพอใช้คำว่าผู้ประกอบการก็อาจจะ มุมมองอาจจะลดความสำคัญของ ความหมายของคำนี้ลงไปมากทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับ คือพอดีแล้ว พอดีมีโอกาสได้ฟังคลิปของ ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เขาชื่อว่า Issa Rae นะครับ เขาได้รางวัล เป็นรางวัลจริงๆแล้วเขาแจกเฉพาะ ผู้หญิงที่อยู่ใน อุตสาหกรรมภาพยนตร์นะครับ เขาชื่อ รางวัลนี้ว่า Women in Film นะครับ ก็คือเขาจะใช้ตัวย่อว่า ดับเบิลยู ไอ เอฟ นะครับ แล้วก็แจกกันทุกปี และ Issa Rae เนี่ยเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้รับรางวัล รางวัลนี้นะครับ แต่ในหมวดหมู่ของ Emerging Entrepreneur Award ก็คือ เหมือนกับผู้ประกอบการเกิดใหม่นะ แต่ว่าเป็นคนที่อยู่ในสายวงการบันเทิงหรือแสดงหนังแสดงละครแบบนี้ครับ เป็นผู้หญิงด้วยนะครับ ทีนี้คือ ความสนุกของคลิปนี้จริงๆแล้วอยากให้ไปหาดูกันครับ มีอยู่ใน YouTube คือคุณ Issa Rae เนี่ยเขาก็ เป็นนักแสดง ใน บทบาทของนักแสดงตลกซะส่วนใหญ่นะครับ เขาก็เป็นผู้หญิงผิวสีที่มีสไตล์แบบค่อนข้างจะฮิปฮอปนะครับ แล้วก็เขาขึ้นพูดเนี่ย คลิปเนี้ยยาวมีความยาวประมาณ สาม นาทีครึ่ง นะครับ แล้วก็อยากให้ฟังกันเพราะว่า ค่อนข้างจะ สนุกสนานและเสียดแทงทีเดียว ทำไมถึงเป็นแบบนั้นที่ที่ผมเล่า เพราะว่าคือโดยทั่วไปเนี่ย คุณ Issa Rae เขาบอกว่า ผู้หญิงที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์ หรือแม้กระทั่งผู้หญิงที่เป็นผู้ประกอบการทั่วไป เป็นนักธุรกิจ เจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจเจ้าของธุรกิจแบบนี้ครับ ก็ส่วนใหญ่จะ มีความถ่อมตัวสูงนะครับ แล้วก็เขาใช้คำว่า humble ก็คือเหมือนกับ ถ่อมเนื้อถ่อมตัว แล้วก็ไม่ได้แบบ โจ่งแจ้งอะไรหรือเปิดตัวว่าฉันเก่งฉันงั้นอย่างนี้นะครับ แต่ว่า พอดีจังหวะที่คุณ Issa Rae เนี่ยขึ้นรับรางวัลเขาก็บอกว่าเขาเติบโตมากับยุคของฮิปฮอปนะครับ แล้วเพลงฮิปฮอปในยุคของเขาอะ มันไม่มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับ humble หรือเขาเรียกว่าการถ่อมเนื้อถ่อมตัวเลย ถ้าใครเคยฟังเพลงฮิปฮอปไม่ว่าจะเป็นสมัยนี้หรือสมัยก่อนก็ตาม อย่างของไทยก็มีเยอะนะที่จะออกมาโชว์ power กัน โชว์ความร่ำรวยหรือโชว์ความเจ๋งความ cool ของแต่ละคนนะครับ ก็ลักษณะของเพลงฮิปฮอปเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่นะครับ Issa Rae ก็เลยบอกว่า ถือโอกาสนี้แล้วกัน เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้รับรางวัลในหมวดหมู่นี้เลยก็คือเป็น Emerging Entrepreneur Award ก็คือหมายถึง เกิดใหม่เลย ผู้ประกอบการรุ่นใหม่เกิดใหม่ แบบนี้ครับเป็นธุรกิจเกิดใหม่ เขาก็เลยบอกว่าเขาขอถือโอกาสนี้แล้วกันในการ กล่าวสุนทรพจน์ หรือปกติส่วนใหญ่เวลารับรางวัลเราก็จะมาขอบคุณที่ให้รางวัลนี้แล้วก็พูดให้เกียรติกับเจ้าของรางวัลนี้เนาะ พูดให้เกียรติกับทีมงาน แต่เขาบอกว่าในเมื่อเขาเติบโตมากับ โลกของฮิปฮอปแบบนี้นะเขาก็เลยบอกว่างั้นขอ กล่าวสุนทรพจน์เนี่ยเป็นแบบ ฮิปฮอปหน่อยแล้วกัน จะได้แบบว่า ฟังดูแบบ แตกต่างหน่อยนะครับ ก็คือมันเป็นครั้งแรกของเขาจริงๆ เขาก็เลยเริ่มพูดเลยครับ เขาพูดบอกว่าเริ่มต้นเลยเขาก็พูดถึงรางวัลนี้ก่อน เขาก็บอกว่ารางวัลเนี่ยเหรอ ก็แค่นั้น นะฮะเขาใช้คำว่า ด่า แล้วจริงๆมันก็เป็น คำหยาบอะแต่ผมขออนุญาตไม่แปลพวกคำหยาบนะ เขาบอกว่า เนี่ยเป็นครั้งแรกและรางวัลเนี่ยก็จะทำให้ เขาพูดถึงผู้หญิงที่ฟังอยู่ทั้งหมดนะเขาบอกว่าทุกคน พวกหล่อนเนี่ยจะต้องกราบกรานฉันเลยล่ะ หรือถ้าพวกหล่อนพวกหล่อนไม่ยอมก้มหัวหรือกราบกรานเคารพฉันเนี่ย เธอก็ต้องไล่ตามเงาของฉันไปตลอดกาล ก็คือไม่สามารถตามตามทันได้หรอก ในการจะมาเป็นผู้ประกอบการระดับเธอเนี่ยนะครับ เขาก็บอกต่อไปว่าเขาบอกว่า เขาอะคือคนแรกแล้วเขาปิดประตูตายไปแล้วคุณไม่สามารถทำอะไรมาเทียบชั้นเขาได้หรอก อันนี้คือคำสุนทรพจน์ในการขอบคุณรางวัลนี้นะครับ นอกจากนั้นเขาก็บอกว่า ไม่มีใครตามเขาได้หรอก แล้วมันก็เป็น ความผิดของพวกหล่อนเองแหละที่ทำอย่างนั้นไม่ได้ คือพวกหล่อนกระจอกเองประมาณอย่างนั้นนะ แล้วเขาก็บอกว่า คุณรู้ไหมว่าความหมายของ entrepreneur หมายถึงอะไร เขาบอกว่า entrepreneur means I did that shit myself อีกทีนะครับ Entrepreneur means I did that shit myself ก็หมายถึงว่า เอ่อ เขาทำเอง เขาทำเองทั้งหมดแหละ Entrepreneur ในความหมายของ Issa Rae นะ หมายถึงว่า ไม่ได้ต้องให้ใครช่วยอะ เขาเป็นของเขาเอง เขาทำด้วยตัวเองทั้งหมดแหละ อย่ามาเคลมว่า ช่วยเหลือฉันให้มาถึงตรงจุดนี้ ไม่ ไม่จริง เขาก็พูดต่อไปว่า เอ่อ เขาก็พูดถึงทีมงานของเขานะ แล้วเขาก็บอกว่า ทีมงานของฉันน่ะเหรอ กระจอกห่วยทุกคนแหละนะ แล้วก็บอกว่า พวกทีมงานเนี่ยชอบตามมาเกาะติด นอกจากนั้นเนี่ย ก็ไม่เห็นทำอะไรนะ อันนี้พูดจริง เขาพูดงี้เลยนะ แล้วเขาก็บอกว่า พวกเธอ โง่ นะ เขาก็คือประมาณแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบ เสียดแทงหรือภาษาแรปเนี่ยเขาจะใช้คำว่า diss ก็คือเหมือน discredit คือทำให้คนอื่นดูต่ำนะ พอเสร็จแล้วเขาก็พูดต่อไปก็ว่า เอ่อ พูดถึงบริษัทที่เหมือนมาช่วยเหลือร่วมทุนในการทำธุรกิจกันนะ เขาก็บอกว่า พวกเธอกระจอกกันหมดแหละ แล้วก็ เขาก็เอ่ยชื่อคนนั้นคนนี้แล้วบอกว่า เอาจริงๆนะ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือ ไม่ได้มีค่าหรือไม่มีความหมายอะไรกับฉันเลยนะครับ แล้วก็ เขาก็พูดถึง partner partner ที่อยู่ในบริษัท เอช บี โอ เนาะ เอช บี โอ ก็คือเป็นบริษัท ใหญ่เลยระดับโลกเลยนะครับ เกี่ยวกับหนังเกี่ยวกับภาพยนตร์ เขาบอกว่า เขาก็เตือนไปที่ เอช บี โอ และทีมงานบอกว่าอย่าลืมเอาตังค์มาให้ด้วยล่ะ เอางานของฉันไปแล้วก็อย่าลืมส่งตังค์มาเรื่อยๆ อย่าหยุดละกัน เขาก็บอกงี้นะครับ แล้วก็ เขาก็ พูดถึงอีกหลายๆคนที่พยายามจะมาเคลมมาอ้างว่าช่วยเหลือเขาให้เขามาถึงจุดนี้ที่ได้รับรางวัลเนี้ย เขาบอกว่า ก็โอเค ก็แล้วแต่นะ เขาพูดประมาณนี้ สุดท้ายเขาจบ ที่คำว่า In conclusion, entrepreneur till I die, I deserve this หมายความว่าคือ สุดท้ายท้ายที่สุดแล้ว คำว่า entrepreneur เนี่ยเขาก็จะเป็นมันไปจนตาย และเขาก็สมควรแล้วที่จะได้รางวัลนี้นะครับ จริงๆแล้ว ถ้าลองฟังเองแล้วก็แปลในอารมณ์ของ คนที่ฟังเพลงแรปหรือฟังเพลงฮิปฮอปมาเนี่ยครับก็จะเข้าใจว่ามันเป็นเหมือนคำเสียดแทง แล้วจริงๆเขาก็ก่อนที่เขาจะพูด สุนทรพจน์อันนี้นะครับเขาก็ชี้แจงมาก่อนแล้วจริงๆว่า ปกติเขาไม่พูดแบบนี้หรอกแต่เขาอยากทำให้มันแตกต่าง อยากทำให้ดูสนุกสนานแล้วก็เสียดแทงจริงๆจังๆเพื่อ ให้บอกตัวตนว่าเขาเป็นคนยังไงนะครับแล้วก็ให้สนุกสนานไปด้วยนะเพราะเธออยู่ใน เรื่องของภาพยนตร์ ตลกเฮฮาก็ยังไงลองไปฟังกันนะครับ เรื่องของ entrepreneur เนี่ยผู้ประกอบการนะมันมีอะไรมากกว่านั้นนะ เป็นเรื่องที่ คนที่ทำธุรกิจอาจจะต้องมีความอดทนขยัน แล้วก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ในเมืองนอกเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจจะได้ และถูกเรียกว่า entrepreneur เนี่ยค่อนข้างจะ ทุกคนจะนับถือนะครับ แล้วก็ให้ความสำคัญเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือเศรษฐกิจของประเทศด้วยนะครับ ก็ ยังไงลองไปฝึกฟังดูก็ได้นะครับ ภาษาอังกฤษแล้วก็เดี๋ยวกลับมา พบกันกับพอดแคสต์ Marketing from Home Hashtag เอ็ม เอฟ เอช ได้กันต่อในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ